อืมอร่อยนะลุง
ครับผมอันนี้ก็กำลังกินข้าวกันนะ
หอม
ป้ากินเลย
ครับผมเนาะ เดี๋ยว
ป้ากลัวอิ่มก่อนไงเดี๋ยวเรากินทีเดียว
รอรออีกรอเออแล้วแล้วทีนี้คืออ่าเรากินอันนี้เสร็จปุ๊บแล้วอีกหลายๆเมนูที่มา
ใช่
นั่งมอง
ไม่เป็นไร
<laughs> นั่งมอง
ไม่ได้โหลดเพลงมาอีกไม่
ไม่สามารถเปิดซิมการ์ดนี้ได้
อืม
คุณจะต้องเปิดใช้อย่างน้อยหนึ่งซิมการ์ด หมายถึง
เขาจะไม่ยกเลิกทูไงลุง
อืม
ไป
นี่ทูด้วยนี่
ไปกดหยุดโอ้ยไม่ได้ต่อคลิป
เออเขาปิดแล้วมั้งลุง
อืม อันนี้ก็เราก็ ครับ
โอ้โหลุงตีมาเที่ยวตื่นเต้นมาก
เหมือนกันเลย
เอาเอาตัวที่ตักแล้วมานี่
เหรอ
อืม
อันไหน
เอากุ้งไปให้ทาง พี่เขา
อืม
อืม
อืมนี่ตรงนั้นแหละลุง
เอากุ้งไปให้ทางพี่พี่นาที
โอ้เมนูนะครับเมนูนะครับผมเมนู
แบ่งเลยแบ่งเลยแบ่งเลยลุงแบ่งไปเลย
เอานั้นมาให้ผมอันนั้นอร่อย
มาเลย
กุ้ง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 
ฮะ นี่
ไม่ต้องเอาให้พี่นาทีกินกุ้งกัน
กุ้ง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 
อ๋อ
พี่ดู
นี่ครับ
พี่นาทีกินกุ้ง
อุ้ยส้มตำเขาแซ่บ
โอ
น่าอร่อยนะ
อ่ะถูก้ปากมากเลย
ยกุ้ง
อืม
เชื่อไหม
ลอยฟ้า
ที่บ้านเนี่ยนาทีสั่งกุ้งเนี่ยมากินทุกวันเลย
อันนี้เป็น เมนูเขาเรียกว่า
กุ้งกุ้ง
signature ร้านนี้นะครับคืออะไรครับผัดแล้วนะ
โอ้ย ผัด
กะเพราหมูกรอบ
ฉาเฮ้ย
ส้มตำ
ผัดกะเพรา
กะเพราปลากะเพรา
รสชาติ
ปลากรอบ
ปลากรอบ
อืม
ผัดกะเพราปลากรอบนะครับ
กะเพราปลากรอบ
กะเพราปลากรอบ
คลุกกะเพรากรอบครับเนี่ยกะเพรากรอบทอดนะครับ
อืม
อืมส้มตำเหมือนรสชาติที่บ้านๆเราตำเลยอ่ะ
นี่ ครับเห็นไหมครับ
เหรอ
สวยไหมครับ
แซ่บ
นั่นปะปะ
คือเหมือนเหมือนเราตำเองแบบ
แล้วตามด้วยครับ
อืม
ไม่ต้องมีเครื่องมากอ่ะ
ต้มข่าไก่
ต้ม ข่าไก่บ้านไหม
ต้มข่าไก่สูตรนะครับสูตรที่นี่นะครับนี่ครับ
อืม
เต็มหม้อครับเกือบล้นนะครับ
อาหารป้าคือ
นี่ช่วยกันตักนะครับ
ส้มตำนี่ก็สุดยอดแล้ว
อืม
ควันตวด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 นะครับ
ควันตวดตวดแปลว่าอะไรครับ
ตามด้วยกุ้งเผาครับ นะปอกุ้งเผามาเองป่ะเนี่ย
กุ้งเผา
อันนี้ อันนี้ใหญ่กว่าปอกุ้งเผานะครับตัวละครึ่งกิโลนะครับ
อืม
เพื่อมาก
โมโมปะ
ส้มตำ
อืม
อันนี้หน้าไทยบ้านนอกนะครับ
ปูปลาร้าครับผมสวัสดีครับ
ครับแทบจะไม่ได้กินครับ
แซ่บมาก
ครับผม
ถ่ายอย่างเดียวครับไม่กินครับคิดเหมือนกันครับนู่นครับ
ครับผม มาผมกินเบิดสิจานหนึ่งแล้ว
นะครับ โอตอรี่บักส้มตำปูปลาร้านะครับนี่ไหนไปแล้วล่ะอ่ะปูปลาร้าหาย
แซ่บมากเลย แซ่บนี่นี่
อ่า
มาอยู่นี่ครับปูปลาร้าโอ้ได้แล้ว
นี่ลงมาอยู่กล้องหน้าหรือกล้องหลังกันนี่คือหันหน้าหันหลังอยู่
กันได้ หมุนหน้าหมุนหลัง เอฟ ซี จะเวียนหัวแล้ว
เอฟซีวิ่นหัวแล้วแบบวิ่นปานตกเครื่อง
อ้าวไทยบ้านนอกกินแล้วครับเผลอแป๊บเดียวนะครับเริ่มกินแล้วครับ
ครับกินแล้วครับผมเอาก่อนหมูแล้วครับ
ลุง
ไทยบ้านนอกบอก
ลุงดูนะส้มตำอร่อยมากเลย
งงงงหมดเลยนะจาก
อืม
อืม
ที่เคยให้
บ้านบ้าน
เมื่อก่อนไลฟ์สดทั้งวันนะครับเราลุงมาให้ไลฟ์สดไทยบ้านนอกบอกงง
งงครับไม่รู้จะทำยังไง
งงไม่รู้จะมาทำไมนะครับ มาแล้วไม่ให้ไลฟ์ไม่รู้จะมาทำไมครับ
เป็นกระวนกระวายครับตอนนี้ครับ
ครับ เพิ่นอยากกลับบ้านครับพี่น้องเอ้ย
กระสายกระสับ ดูลักษณะการนั่งก็รู้ครับเนี่ยจะไปแล้วจะไป
ข้าวต้มอร่อยนะป้า
เฝ้าปะ
แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับช่องแค่บอกเจ้าแล้วแล้วก็ช่องข้าวบอกเจ้านะครับสวัสดีครับ
เพิ่น เยี่ยม
ใช่ปะ
เรานี้เราพาทุกคนทำกับข้าว
อ๋อมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วลุง
อะไรนี่
ไก่
เป็ด
อืม
โอเป็ด
อะไรอ่ะ
เป็ด
ตักยัง อาจารย์ตักยังครับ
อ่ะ เอาไปเถอะขอ
เป็ดทอดใช่ไหม
เอาแบ่งกุ้งไปนู้นเลยอ่ะ
เอาอะไรก็เอาไปขอส้มตำมาให้ป้า
โอ้สุดยอดเลยตัวนี้เป็ดทอดเกลือครับเป็ดทอดเกลือนะครับ
กินก่อนกินก่อน พี่กินก่อนเอา
โอ้เป็ดทอด
เนี่ยลุง
น้ำจิ้ม
เกลืออูเมนูเด็ด
เมนูเด็ดนี่นี่นี่เด็ดเด็ดเด็ดเดี๋ยวแบ่งก่อน
เอาไป
เด็ดได้เลยปะโอ้
ผมยังไม่ได้ดูกล้องแล้ว
ไปน้ำจิ้มเป็ดไป
กรอบเลยนะนี่ ครับผม
โอ
น้ำจิ้มเป็ดไปน้ำพุ่น
้น้ำจิ้มสูตรเป็ดนะครับสูตรเป็ดนะครับนี่
มาเนี่ย โอ้เป็ดทอดเกลือ
อืม
นะครับ
เมนูนะพูดถึงครับ
อยู่อยู่บ้านเขาช่วยเป็ดทำงานครับแต่มานี่เรากินเป็ดครับ
นายลง
อ่า
เอา
อ่ะ ลงค่ะลง
หน่อยครับอ่ะ
น้ำพริกให้กระจายไปเลยครับ
กระจายหน่อยครับกระจายหน่อยครับ
กับข้าวร้านนี้เด็ดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดจะมาก็มาได้ครับอยู่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับจะมาอำเภอขี้เหล็กนะครับ
ส่องมาทีไรก็ยังเท่าเดิมนะครับไม่มีใครยกไปเลยครับน้ำจิ้มนะครับ
ครับครับครับ
เอาแบ่งๆกันหน่อยเร็วน้ำจิ้มเร็ว
อืมอืม
เอาไปจากหน้าค่อยหน่อยน้ำจิ้มเนี่ย
เนื้อลง
อืม
หน้าค่อยจะเป็นน้ำจิ้มแล้ว
เนื้อลง โอ้ย
เห็นกับข้าวก็อิ่มแล้ว
เอา ผักมีใครทานผักไหม
อืม
อืมอันนี้
มีใครทานผักมั้ง
โต๊ะได้มันก็มีแต่ว่ามันจะเป็นน้ำพริกสองอย่างเลยลุง
อันนี้ผักอะไรลุงเนี่ย
ใช่อันนี้น้ำพริกเอ่ออันนี้น้ำจิ้มเป็ด
นี่ ต้อง
อัน
อันนี้
ไก่บ้าน
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
นะจ๊ะ
กุ้ง
อ่ากุ้ง
อืม
ไก่บ้านนะจ๊ะ
ได้ยังไทยบ้านนอก ไม่ยกให้ก็ไม่เอาเลยไทยบ้านนอกเนี่ยเอา
อืม
เอา
ยังทำเขาก็อย่าง
นายสด
เอานี่ครับผมกินอิ่มแล้วก็ทีนี้ก็เป็นทีของผมแล้วครับ
เข้าเบิดแล้ว ยังยังยังครับ
ผมกินอิ่มแล้วได้ป่ะเนี่ยที่ของผมได้บาทเนี่ย <laughs> ที่ของผมสิทายคนอื่นได้บาทเนี่ยเอออิ่มแล้วครับผม
ยิ้มแล้วบ่ครับ
เช็ดเข้าแบงค์ดิเช็ดเดี๋ยวสั่งสั่งแล้ว เช็ดคนรอ
วันนี้เอาบัตรชุดถ่ายที่ไปถ่ายพี่ไปจริงด้วยกันเขาเริ่มจะขึ้นรถผมนำรถแบบนี้
เหนื่อยได้เด้ครับ
ในการเลย
เจ้า
นี่เพิ่นกินยังนี่ครับนี่ยังนี่เนาะบาทนี่จากอาหารหลายๆตั้งแต่ต้นคลิปท้ายคลิปคือกินข้าวแล้วเฮาก็ได้ตั้งแต่เริ่มกินแล้วก็ลง อันนั้นนั่นก็
อิ่มแล้วมีคำเบาแล้วแบบนี้เนาะ
เออ
ตั้งให้นะ
เรากลับมาไปบ้าน
ฮะ
ไปอีกเรียกเจ้าหน้าที่อะตั้งให้นะ
บ้านลูกไหนอ่ะ
มา
ไม่ใช่ นี่นอนไหนเนี่ย นี่นอนอุบลหรือว่าอะไร
คืนนี้นอนอุบลไงนอนอุบล
ไม่ไม่นอนตรงตรงโรงแรมที่ใกล้ของพี่จอนนี่นะ
ครับผม
ออกมาค่อยมา
คุยกันเรื่องนอน
สรุปแล้ว
บนนะ
นอนไหนนะ
คุยกันเรื่องหาที่นอนอยู่
เอิ้นเพิ่นคุยกันเรื่องหาที่นอนผู้หนึงก็ถ่ายคลิปอยู่เนาะ
เอาละลืม
ดูเลยเอารองเท้านะ
ที่เคยไปนอนกับ
เขาหูบ่แล้วว่านอนใส
อืม
ของเกียมเหรอ
ไม่ใช่
ของเกียมนอนป้าของเกียม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เนี่ย
ที่มันดีๆกว่าตรงนั้น
ผมถ่ายคลิปอยู่ โอ้ยเนาะ
อ๋อของเกียมใช่ไหมเออ
อ๋อ เอา
เอา
ที่มันอยู่ใน
เตียงคู่ใช่ไหมครับ
เอาเขม
ที่มันใกล้ๆ
เออ
ราชเขมราชก็ได้พี่เขมเขมราช
ห้าง ที่มันใกล้ๆห้าง
แกล้งมันจะพอแล้ว ถ่ายคลิปอยู่
นอนกี่คนสี่
เขมราชเขมราช
สี่คนเหรอ ไปนอนสี่คนเหรอ
สองคน สองคน
นอนสี่คน
แน่ๆนะครับลุงก็กินข้าวอิ่มแล้วเด้อครับนะเพิ่นกำลังปัดปัด เฮ็ดหยังบุ ปัดหยังลุง ปัดแมงวันบ่
ตัดคลิปตัดคลิป
อืมพี่โอ
โอ้
ไม่ลงมานานไงช่วงหนึ่งกำลังฝึกงานอยู่
อ๋อ
แต่ฝึกเท่าไหร่ก็ยังได้แค่นี้อยู่
ยังไม่ผ่านเหรอ
ฝึกงานมากแค่ไหนได้แค่นี้
เจ้ากินข้าวอิ่มแล้วติป้า
ยัง
เอ้าแล้วเจ้าคือบ่กินหั่นน่ะ
เขาว่าจันทร์คือสวดละเด้อ
โอ้
จะเอาภาพนี้ขึ้นปก กับภาพขึ้นปก
ลุงก็กำลังฝึกลุงเนี่ย
อ๋อลุงกำลังฝึกเนาะ
ลุงยังทำเป็นได้ขายมาเตอร์ผมทำไม่
ลุงก็กำลังฝึก
อืม
เป็น ตกอ่ะ
ดูเอาลุงจิมขึ้นปกนะ
อ๋อ
อืม
เอ้า อะไรวะ ทำไมทำเราไม่คล่องอ่ะ
หรือจะไทยบ้านนอกดี
ตามสบาย จะไปเอาชีสเด้อเดี๋ยวชีสฟ้อง
ฟ้องแล้วครับ
โอ้นี่คือสิบ่มีผู้ใดเอาเนาะเนาะ
อืมปลาปลาปลา
โอ้เอาตอน
เอาเลยครับปาก
ปลาปลา
เอา
เป็ดครับ
ปลาอร่อยนะ
เอาเอาตอนไทยบ้านนอกกินเป็ดดีกว่า
อันนี้เอาปากเป็ดนี่
ครับผม
อือหือ
แซ่บบ่
นี่ของป้าไม่มีอะไรของเวลาเลี้ยงป้าไม่ต้องเปลืองนะส้มตำถ้าแซ่บนี่สุดยอดแล้ว
อย่าบอกใครเลย หมด
เอาอันเพิ่นนั่นแทะตีนเป็ดบาทเนี่ย
ส้มตำข้าวสวย อยู่เลย
คนหนึ่งกินตีนเป็ดคนหนึ่งกินปากเป็ดโอ
อืม้
เนาะลุงกินแจงเป็ดบาทเนี่ย
โอ้ บาทนี่อ้าว
ลงนี่
แข่งกันแล้วบาทนี่
มาตรฐาน
แมว
ครับครับ เดี๋ยว
อือหือ
ลุงจิม
ให้มันย่อยก่อนมันเดี๋ยวมันจะไม่
ครับ
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชนมา
อืม
เนี่ย
โอ้ชนผู้หนึ่งตีนผู้หนึ่งปาก
ไอโฟนสิบสามต้องมาแล้วแหละ
มาแล้ว
ขอคอไก่ขอเป็ดหน่อยครับ
ไอโฟนสิบสามต้องมาแล้วแหละ
ได้ได้พี่
เอาเอาข้อเอาข้อเอาข้อ
ว่าเมมเต็ม
ครับ
อืม
เนี่ย
อ๋อพี่เอาคออันนี้กินคอนะครับคนนี้กินคอ
ว่าจะอ๋อ เรียกร้อง
ฝากด้วยครับช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ
ไอโฟนสิบสามต้องมาแล้วแหละ
ต้องเอาแล้วใช่ไหม
ช่องอะไรนะพี่
ค่อยบอกเจ้า
บอกเมื่อไหร่
<laughs> เฮ้ย
บอกเมื่อไหร่
ถ่ายแล้วสิถ่ายแล้วสิ
เออ
บอกเมื่อไหร่
มาถ่ายพี่พี่ก็จะฝากช่องเดียวแหละ
เออบอกแล้วบอก
อยากได้ท่าหัวเราะ
ไม่รู้หรอก
เมื่อไหร่
ท่าหัวเราะเมื่อกี้อยากได้จัง
ฮะ
บอกเมื่อไหร่
เลยเสียงหัวเราะเมื่อกี้
เขาบอกเขาเรียกบอกเจ้า
เออโอเคได้สองได้สองช่องเลย
อืม ได้ได้
อยากได้เสียงหัวเราะเมื่อกี้นะ
แต่มันก็มาตัดออกใช่ดิ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงไม่ตัดพี่พี่ไปดูในคลิปผมได้เลยผมไม่มีตัด ผมลง real time
วันถ่ายสักสี่คลิปก็พอแล้ว
เล็กน้อย
อืม คลิปหนึ่งก็ยังดีวันไหนไม่มีลง
อืม
เนี่ยของป้านี่จะตัดของผมไม่ตัดหรอก
นะ
ของป้าเขาจะตัดออก
จะทำให้ตัดบ่อยนะ
เมื่อก่อนเนี่ย
เอาบอกแม่ป้าเร็วๆอีกนาทีหนึ่งสองนาที
ยำอยู่ ตำบักฮุง
อืม
อันนี้คงจะไม่มีใครแล้วแหละเดี๋ยวขอ
อืม
ผมขอตำบักหุ่งนะครับ
ห่านมาขอตำบักฮุงน้ำปลาละบาทนี่โอ
เอ้าก็
้ย
ไปญาติเพิ่น
โอ้ผมสั่งเนาะ
บ่
ญาติป้ากินก่อน
ปูปลาร้า
แม่นบ่โอ้ปลายัดแสบเลยได้บาทกินอย่างเดียวเลยปลาแสบขนาด
อ๋อ อ๋อ ญาติกันแล้วบัดนี้
แสบแสบ
สัตว์ตำบักหุ่งสิมากินจังไก่ปานนี
โอ้เป็นคนส้ร้างป่าเป็นคนกินเลยเท่านี้เอาโอ้ว่าป่าไม่กินตำบักฮุงแนว
สิกินซ้ำตำบักหุ่งมาไก่ฮอด
อืม
อันนี่ความคำสวยไปดิป้า
พ่อ
กินใกล้มาแซ่บ
มันคักเนาะ
โอเต
ยืนจานหายืนซ่อนไว้ผมนะยันยันโอ้
อ่าของผม
เฮ้ย
ตักหลาย
คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ